อาจไม่เคยได้ถาม อาจจะยังไม่รู้ แต่ถ้าถามครูและคุณจะรู้จะเข้าใจ อาจไม่เคยได้ถาม หรืออาจจะยังไม่เห็น สิ่งที่ครูเป็นก็อยากให้คุณได้เข้าใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการถ้าถามครูนะหรือ Kru Thai Dialogue รายการที่จะชวนพวกเรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของครูและการศึกษาที่อาจไม่เคยมีใครถามครูมาก่อนครับกับพวกเราครูนัทและครูมะนาวครับผม
แล้ววันนี้นะครับพี่นัทเราก็มีประเด็นที่ทุกคนกำลังพูดถึงนะครับแล้วก็กำลังหาทางว่าจะทำยังไงดีกับการเปิดเรียนในรูปแบบใหม่หรือแบบ New Normal นะครับที่เราพูดถึงกันนะครับ ก็แต่ละที่แต่ละบริบทมีเงื่อนไขมีข้อจำกัดแตกต่างกันนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันว่ามันมีทางเลือกมีทางอื่นๆอีกไหมหรือว่าทุกคนกำลังแก้ปัญหาอะไรกันอยู่นะครับวันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับแล้วปัญหานี้เนี่ย เป็นปัญหาที่พูดคุยกันไม่ใช่แค่ในระดับประเทศไทยเท่านั้นเนาะครูมะนาวเนาะเรากำลังคุยกันทั้งโลกว่าเราจะเปิดเทอมกันอย่างไร
ครับ ใช่ใช่
และในสถานที่ที่เป็นสถานที่โรงเรียนเนี่ยที่เป็นที่ชุมนุมกันของ
อืม
ทั้งเด็กเล็กเด็กโตแล้วก็คุณครูจะทำยังไงให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดและในขณะเดียวกันสิ่งที่เราต้องคำนึงก็คือการเรียนรู้ของผู้เรียนที่แม้ว่ารูปแบบจะเปลี่ยนแปลงไปแต่การเรียนรู้ของเขาก็ยังคงต้องเน้นอย่างเป็นสำคัญอยู่เหมือนเดิม
ครับ ครับก็ต้องมีทั้งความปลอดภัยและการความรู้ก็ต้องไม่ขาดตกบกพร่องนะครับในวันนี้ครับเรามีแขกรับเชิญนะครับที่มาด้วยกันจาก3ที่นะครับ3แหล่งนะครับก็
นะครับ ใช่ครับ
ท่านแรกนะครับมาเป็นคู่นะครับเป็นท่านผู้อำนวยการประเสริฐกัลยาประสิทธิ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์นะครับและคุณครูนิฏฐา กัลยาประสิทธิ์นะครับเป็นคุณครูที่โรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์เช่นกันครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นคุณครูนะครับซึ่งมีบทบาทหนึ่งคือเป็นคุณครูนะครับอีกบทบาทหนึ่งก็เป็นผู้ปกครองด้วยนะครับคือคุณครูโบนะครับคุณครูลัดดาวรรณ เหล่าเกียรติคุณนะครับครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรีครับสวัสดีครับครูโบ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และท่านสุดท้ายที่คุยกับเราวันนี้นะครับคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จิณดิษฐ์ ละออปักษิณนะครับหรืออาจารย์เอ็กซ์นะครับอาจารย์ประจำ สาขาการศึกษาคณิตศาสตร์นะครับคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับสวัสดีครับอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับอันดับแรกขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ให้เกียรติรายการเรามาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับผม ก็ขออนุญาตสอบถามทางในมุมของผู้บริหารสถานศึกษาก่อนเลยดีกว่าครับว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในการเตรียมความพร้อมก่อนรับเปิดเทอมแบบ New Normal ใหม่เนี่ย สถานการณ์ เป็นอย่างไรบ้างล่ะครับมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยู่ในใจของโรงเรียนทุกโรงเรียนมาตลอดนะคะเพราะตลอดระยะเวลาที่เกิดการระบาดของโรคเนี่ยเราก็คิดอยู่เสมอว่าเราจะมีโอกาสได้เปิดเรียนไหมพอกระทรวงศึกษากำหนดว่า1กรกฎาคมคือดีเดย์คือเราจะได้เปิดเรียน เราก็ ตั้งหน้าตั้งตาที่จะ ฟังว่าเราจะต้องมีมาตรการอะไรนะคะต้องทำยังไงโรงเรียนเราถึงจะเด็กสามารถจะกลับมาเรียนได้อย่างปลอดภัยได้ความรู้และก็มีความสุขค่ะ ตอนนี้เราได้ข้อสรุปว่า แน่นอนเราจะต้องทำโรงเรียนให้ได้ในระดับนี้ซึ่งเราได้คู่มือได้ความช่วยเหลือนะคะจากความร่วมมือของกระทรวงสาธารณสุขและก็กระทรวงศึกษาธิการนะคะได้ออกแบบประเมินสถานศึกษาเพื่อดูว่าตัวเองนั้นมีความพร้อมในการที่จะเปิดเรียนในวันที่1กรกฎาคมหรือไม่ตัวนี้จะเป็นหัวใจให้เราก้าวเดินได้นะคะว่าเราจะก้าวเดินไปในแบบไหน1ถึงข้อ20ข้อแรกเป็นเรื่องของความปลอดภัยซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ทั้งโรงเรียนและผู้ปกครองนะต้องการที่จะให้เกิดขึ้นเรามีก้าวเดินแล้วล่ะว่า20ข้อนี้ต้องเป็นอย่างนี้และอีกข้อที่เหลือก็เป็นประเด็นที่โรงเรียนจะต้องพยายามทำให้ได้ถึงจุดนั้นเพื่อที่จะประเมินให้ผ่านแล้วก็ ไปสามารถที่จะเปิดได้ในวันที่1กรกฎาคมนะคะนั้นในตอนนี้ ทุกโรงเรียนและก็รวมทั้งโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์นะคะก็ทุ่มเทเต็มที่ ทั้ง การระดมความคิดในระดับฝ่ายบริหารคุณครูทุกคนมาช่วยกันคิดแล้วก็คณะกรรมการบริหารโรงเรียนนะคะเพื่อที่จะ
ครับ
ทำอย่างไรโรงเรียนเราจึงจะผ่านการประเมินมาตรฐานตรงนี้ให้ได้ค่ะ
ครับตรงนี้มาตรฐานที่ว่านี่ก็คือเป็น checklist ใช่ไหมครับ44ข้อที่กระทรวงศึกษาร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับในการออกมาให้กับโรงเรียนได้เหมือนกับประเมินตัวเองว่าตอนนี้มีความพร้อมอยู่ในระดับไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
แล้วนอกเหนือไปจากแนวทางที่ได้รับจากระบบ top down ลงมาของกระทรวงสาธารณสุขและ กระทรวงศึกษาเนี่ยครับทางโรงเรียนมี แนวคิดในการเตรียมความพร้อมที่นอกเหนือไปจากแนวทางที่ได้รับมาไหมครับผม
ของเราน่าจะโชคดีตรงที่จังหวัดบุรีรัมย์เรา เตรียมการตั้งแต่ช่วงเดือนต้นเดือนพฤษภาครับก็เชิญโรงเรียน
อืม
โอ้
ประชุมครับแล้วก็กำหนดมาตรการออกมาให้โรงเรียนดำเนินการนะครับแต่ว่าในช่วงนั้นจะกำหนดเฉพาะของประถมมัธยมอนุบาลยังไม่ได้กำหนดนะครับ
ครับ
พวกเราก็เอาส่วนหนึ่งมาดำเนินการบ้างนะครับแต่ว่ารายละเอียดจะไม่ละเอียดเท่ากับของ 44 ข้อตรงนี้ซึ่งค่อนข้างจะชัดเจน เราก็ได้เตรียมมาบ้างรวมไปถึงการสอนออนไลน์ที่เขาสอนในวันที่ 18 โรงเรียนก็ดำเนินการ ครับขอบคุณมาก
ครับ
ตอนนี้ถ้าพูดถึงความพร้อมน่าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่าจะประมาณเท่าไหร่ครับ
ของโรงเรียนตอนนี้ผมคิดว่าเราจะยังเหลือเฉพาะ อ่าง
ครับ
ล้างมือนะครับแต่ส่วนอื่นเราเตรียมไว้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างมือที่เราซื้ออุปกรณ์ที่ไม่ต้องกดนะครับยื่นมือเข้าไปแล้วก็
อ๋อ ครับ อ๋อ
ให้มัน
เซ็นเซอร์ทั้งหมด
เซ็นเซอร์
ครับอ๋อก็ถือว่า
เราก็เตรียมไว้ หลายชุดนะครับพวกอย่างนี้รวมไปถึง ห้องเรียนอะไรต่างๆเนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะเสร็จทันก่อนที่จะเปิดเรียนนะครับถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์ผมก็ตอบยากอยู่เพราะว่ามันมีตัวเล็กตัวน้อยอยู่ครับ
ครับ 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 <laughs> ครับครับ ขอบคุณมากครับมาที่อาจารย์เอ็กซ์บ้างครับ ในฐานะที่อาจารย์นะครับทำงานอยู่ในโครงการ Learning Redesign in the New Normal นะครับผมพูดชื่อถูกนะครับ <laughs> อาจารย์มองเห็นตอนนี้ครับในภาพรวมของแต่ละโรงเรียนนะครับอาจารย์มีความเห็นยังไงบ้างครับกับการเตรียมการของแต่ละที่แต่ละพื้นที่ครับ
สำหรับแต่ละโรงเรียนที่เตรียมความพร้อมอยู่ตอนนี้นะครับถ้าถามผมเนาะผมภาพที่ผมเห็นเนี่ยผมคิดว่าโรงเรียนทุกโรงเรียนเนี่ยมีความพร้อมนั่นแหละ แต่ว่าไอ้ความพร้อมตรงนี้เนี่ยมันมีระดับอยู่
ครับ
บางโรงเรียนก็พร้อมมากบางโรงเรียนก็พร้อมน้อยบางโรงเรียนก็พร้อมน้อยมาก แล้วก็บางโรงเรียนก็คือไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
<laughs> ครับ
แต่สิ่งหนึ่งก็คือไอ้ความพร้อมเหล่านี้เนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน ทีนี้พอเรามองในแง่ของความพร้อมเนี่ยผมคิดว่าความพร้อมของโรงเรียนที่จัดการศึกษา
อืม
ที่เป็นระดับประถมวัยระดับประถมศึกษามัธยมต้นมัธยมปลายเนี่ยมันมีลีลาของการเตรียมความพร้อมที่แตกต่างกันไปตามประเด็นย่อยๆมันใช้รูปแบบเดียวกันในการเตรียมเนี่ยท่าทางจะลำบาก
ครับ
แต่ทั้งนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นไปเพื่อตอบโจทย์ร่วมกันนะสำหรับทุกโรงเรียนเลยนะก็คือเป็นคำถามหลักนะฮะว่า เปิดเทอมคราวนี้เนี่ยเราจะทำอย่างไรดีที่ทำให้มันปลอดภัย แล้วเด็กเนี่ยก็เรียนรู้ได้เป็นอย่างดี
อืม
ในแง่ของความปลอดภัยเนี่ยมันมีอันหนึ่งที่ผมคิดว่าโรงเรียนได้เริ่มเตรียมกันมานานพอสมควรแล้วล่ะก็เป็นประเด็นแรกที่น่าจะคิดถึงคือความปลอดภัยทางกายภาพ ในลักษณะที่เป็นการตระเตรียมสถานที่ห้องน้ำอะไรอย่างไรที่เราจะมีมาตรการในการควบคุมอยู่ตรงนั้นต้องใส่หน้ากากอะไรอย่างนี้เป็นต้น หลังจากนั้นน่าจะมีการเตรียมความพร้อมในระดับที่รองลงมาก็คือ เกี่ยวกับส่วนที่นักเรียนเราเนี่ยจะต้องอยู่นอกห้องเรียน ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่หลังจากที่เตรียมความพร้อมเชิงกายภาพพวกนั้นแล้วเนี่ยน่าจะคำนึงถึง
อืม ครับ
อย่างเช่นรูปแบบของการจะให้นักเรียนเราเดินเรียนดีไหมหรือนั่งเรียนประจำจะให้นักเรียนเราทานข้าวที่ไหนที่ห้องหรือที่โรงอาหารเหมือนเดิมจะให้นักเรียนเราเข้าแถวตอนเช้าหรือเปล่าหรือว่าจะให้นักเรียนเรา
ครับ อืม
เวลาเขาอยู่ที่สนามเนี่ยเพื่อป้องกันให้การเล่นกันของเขามันน้อยลงเนี่ยโรงเรียนที่สลับวันไปมาเนี่ยควรจะเอาม.1 กับม.2 มาพร้อมกันไหมหรือควรจะเอาม.1 กับม.4 เพราะวัยต่างกันหน่อยอย่างน้อยก็กันออกไปครึ่งนึงที่ไม่ได้เล่นด้วยกัน
อืม
นั้นประเด็นเหล่านี้ มันเป็นประเด็นที่ในที่สุดแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าทุกคน มองเห็นภาพนะว่าโจทย์เราคือเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมันจะค่อยๆตอบคำถามส่วนเรื่องของ
ครับ
ประเด็นย่อยๆอย่างเงี้ยได้อันนี้คือในเรื่องของทางกายภาพเนาะทางเรื่องของความปลอดภัย
อืม
ครับ
แต่ในแง่ของความปลอดภัยเนี่ยมันมีผลกระทบ กลับมาอีกส่วนหนึ่งซึ่งเมื่อกี้เราบอกว่ามีความปลอดภัยและเรียนได้ดี
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวที่มันเป็นตัวเชื่อมกันเนี่ยมันคือเรื่องของตารางสอน และผมคิดว่าน่ากำลังจะเป็นปัญหาใหญ่และเป็นปัญหาที่ยากที่จะมีคำตอบเดียวสำหรับทุกโรงเรียน
อืม
เพราะว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็มีวิธีการในการออกแบบซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าโรงเรียนเนี่ยจะคำนึงถึงแง่ไหน จะเลือกอะไรมาเป็นปัจจัยในการคิดซึ่งเอาทุกปัจจัยมาคิดไม่ได้ไม่งั้นตารางน่าจะ
ครับ
มีปัญหานะครับ
ครับ
ในเรื่องของการเรียนได้ดีเนี่ยหัวใจสำคัญสำหรับผมนะถ้าจะเตรียมความพร้อมเนี่ย
ครับ
หนึ่งเราต้องยอมรับแล้วว่าวันนี้มันเรียนที่โรงเรียนไม่ได้หรือเรียนทุกคนไปโรงเรียนทุกวันเหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะมาช่วยเสริมได้สำคัญก็คือการเรียนทางไกล
ครับ อืม
ดังนั้น
อืม
ไอ้การเรียนทางไกลตรงนี้แหละความพร้อมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างดูเป็นนามธรรมแต่มันสำคัญยิ่งเลยทีเดียวก็คือเรื่องของการเตรียมให้ผู้เรียนเนี่ยมีความพร้อมในการเรียนทางไกลได้ด้วยตัวเอง รวมถึงการผลิตสื่ออุปกรณ์หรืออะไรต่างๆที่มันจะเป็นสื่อการเรียนรู้ที่นักเรียนที่เขาเรียนทางไกลเขาจะได้เรียนได้ด้วยตัวเองอย่างนี้ครับที่บ้าน แบบนี้ครับ อันนี้ก็คือการ เตรียมความพร้อมในเรื่องของการที่จะทำยังไงให้นักเรียนเนี่ยสามารถเรียนได้ดี
อืม
ยังมีประเด็นอีกหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมิติทางด้านนี้เช่นเรื่องของการที่เราเรียนตอนนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องเรียนครบทั้ง5วิชาหรือเปล่าขอโทษเรียนครบ8วิชาเหมือนเดิมหรือเปล่า
อืม ครับ
หรือเราจะเลือกเรียน5วิชาหรือเราจะเรียน8วิชาเพียงแค่ว่าลำดับความเข้มมันอาจจะแตกต่างกันไปในสภาวะแบบนี้
อืม
อันนี้เป็นโจทย์ที่ผมคิดว่ามันไม่มีคำตอบที่ตายตัวแต่มันเป็นเรื่องที่แต่ละโรงเรียนเนี่ยต้องคุยกันก่อน
อืม
ต้องคุยกันให้ถ้วนถี่ในระดับของคุณครูผู้บริหารทั้งหลายอ่ะเราจะเซตเกมนี้ของโรงเรียนเราเป็นแบบไหน
ครับ
ถ้าเราเซตเกมว่าเราเรียนแค่5วิชาก่อนรูปแบบของการจัดตารางสอนเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบนึง
อืม
ถ้าเราเซตว่านักเรียนที่มาโรงเรียนเนี่ยไม่ได้แปลว่าเพียงแค่ว่ามีอยู่แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเนาะแต่ว่าระดับของการความถี่ในการมาก็อาจจะไม่เท่ากัน
อืม
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่ามันมีม.ต้นกับม.ปลาย1
อืม
2 3 4 5 6 เราอาจจะต้องออกแบบว่าม.2 ม.3 กับม.5 และม.6 เนี่ยอาทิตย์หนึ่งมา2ครั้ง จะเป็น2ครั้งติดหรือ2ครั้งแยกเดี๋ยวโจทย์นี้ค่อยแก้กันต่อม.1 กับม.4 อาจจะมองว่ามา3ครั้งต่อสัปดาห์
อืม
สาเหตุก็เพราะว่าน้องเขามาใหม่เขาเพิ่งเปลี่ยนช่วงชั้นเขาอาจจะยังไม่คุ้นดังนั้นการ
อืม
อืม
ที่มาถี่กว่าพี่ม.2 ม.3 หรือว่าม.5 ม.6 ก็อาจจะเป็น สิ่งที่ทำให้มัน smooth มากกว่าเดิมในการปรับตัวของผู้เรียน หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักเรียนทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้มาตรเดียวกันความถี่เดียวกันในการมาเรียน
อืม
ไม่ได้แปลว่าม.6
อืม
ทุกคนในโรงเรียนนี้จะต้องมาโรงเรียนสัปดาห์ละ2ครั้ง
อืม
แต่ม.6 อาจจะถูกจำแนกออกเป็นม.6 ที่พร้อมที่จะเรียนทางไกลที่บ้าน 100% ม.6 กลุ่มนี้ก็อาจจะไม่ต้องมาเรียนเลยเพราะว่านี่อยู่ภายใต้เงื่อนไขนะว่าสื่อโรงเรียนเราเจ๋งเราเตรียมไว้พร้อมนะก็เรียนทางไกล
ครับ
100% จากนั้นเนี่ยก็ใช้วิธีการสื่อสารออนไลน์สำหรับนักเรียนที่มีความพร้อม แต่ในขณะเดียวกันนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมยกตัวอย่างอย่างเห็นชัดๆก็คือเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ในการเข้าถึงสื่อที่คุณครูได้เตรียมไว้ ทางเลือกแรกก็คือมีสื่อที่สามารถคนละรูปแบบและ support เขาได้ หรืออย่าง the worst case ก็คือนักเรียนกลุ่มนี้คือนักเรียนที่มาโรงเรียน
อืม
แล้วก็มาเรียนด้วยสื่อที่โรงเรียนเนี่ย สนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้ได้หรือจะใช้คุณครูสอนอะไรยังไงก็สุดแล้วแต่ อย่างนี้ก็แปลว่าปริมาณนักเรียนที่มาโรงเรียนมันไม่ได้แปลว่า 50-50 ละเพราะว่าสนับสนุนให้เกิดการเรียนทางไกล ไอ้วิธีคิดแบบนี้เนี่ยอาจจะตอบโจทย์แรกด้วยซ้ำว่าอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่บอกว่านักเรียนจำเป็นต้อง
อืม
มาเรียนเท่าที่จำเป็นแล้วก็พยายามเรียนทางไกลให้มากที่สุด
อืม
อืม
ไม่รู้นะผมว่าโจทย์นี้ มันจะช่วยให้คลี่คลายได้ถ้าเรามองว่า
ครับ
มันมีความหลากหลายเกิดขึ้นในการจัดการเรียนรู้ที่เราสามารถออกแบบได้ตามความเหมาะสม ครับ
คืออาจารย์กำลังจะมองว่าโจทย์ของโรงเรียนเนี่ยไม่ได้มีแค่44ข้อ ใช่ไหมครับไม่ใช่แค่การผ่าน44ข้อแล้วก็คือเปิดได้เลยแต่อาจจะมีวิธีการเป็นทางเลือกอื่นเป็นช้อยอื่นก็ได้ว่าเราอาจจะไม่ได้พยายามไป
ครับ ครับ
บางโรงเรียนเนี่ยต้องยอมรับว่าด้วยงบประมาณที่จำกัดไม่สามารถจัดการทุกอย่างให้พร้อมใน44ข้อได้ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ด้วยระยะเวลาที่ตอนนี้มันเหลือเวลาอีกแค่ประมาณ2สัปดาห์ใช่ไหมฮะอาจารย์ก็เสนอว่าควรจะดูบริบทอื่นๆด้วยเช่นการออกแบบการจัดการเรียนรู้หรือว่าเราจะนับชั่วโมงยังไงนับเวลาเรียนกันยังไงประมาณนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ผมว่า 44 ข้อเนี่ยที่ออกมาผมก็ยังไม่เห็นนะผมก็พูดไปก่อนแต่ผมคิดว่าเป็นของที่มันจับต้องได้
ครับ
แต่ในประเด็นที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นดีไซน์ผมเรียกว่าเป็นดีไซน์ของโรงเรียนและกันว่าการจัดคราวนี้เราจะจัดแบบไหน
อืม
เราคำนึงถึงมิติของการเรียนรู้ของผู้เรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะของความถี่ของการมาหรือว่าการเตรียมสื่อหรือการเตรียมให้มันเกิดการเรียนรู้แบบทางไกลที่สมบูรณ์สำหรับนักเรียนที่เขาไม่จำเป็นต้องมาโรงเรียนอย่างเงี้ยมันจะทำให้การจัดการ
อืม
อืม
มันยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ
อาจไม่เคยได้ถาม อาจจะยังไม่รู้ แต่ถ้าถามครูและคุณจะรู้จะเข้าใจ อาจไม่เคยได้ถาม หรืออาจจะยังไม่เห็น สิ่งที่ครูเป็นก็อยากให้คุณได้เข้าใจ